เอ้าใครโทรมาเนี่ย อ่ะผู้จัดการนี่ ฮัลโหลครับสวัสดีครับผู้จัดการครับผมเจมส์ผู้สายนะครับ ผู้จัดการมีอะไรหรือเปล่าครับ อะไรนะครับ ทางบริษัทปิดตัวเพราะสถานการณ์โควิดเหรอครับ นี่ผู้จัดการพูดจริงพูดเล่นครับเนี่ยแล้วอย่างนี้ผมจะทำยังไงครับเนี่ย บ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องผ่อนลูกจะเรียนหนังสืออยู่ด้วยครับ แล้วอย่างนี้ผมจะหาเงินจากไหนครับเนี่ยทำยังไงดีครับเนี่ย ครับครับยังไงก็ขอให้ผู้จัดการโชคดีแล้วกันนะครับยังไงต้องขอบคุณผู้จัดการมากที่โทรมาแจ้งข่าวสารให้ผมทราบครับ แล้วเราจะทำยังไงต่อไปเนี่ย เฮ้ยนึกออกแล้วว่าเราจะหาเงินจากไหนนี่แหละทางรอดของเรา วันนี้แหละออกทำงานวันแรก เฮ้ยตรงนี้แหละสนามเด็กเล่นคนน่าจะเยอะดี เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน มีขันแล้วก็มีเสื้อ เฮ้ยตรงนี้เหรอวะ ขอทานหน่อยครับขอตังค์หน่อยครับ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ รบกวนใครก็ได้ช่วยทำบุญทำทานหน่อยครับ
แม่
อ้าวเคทว่าไงลูก
แม่คะหนูหิวข้าวหนูขอตังค์ไปซื้อข้าวข้างนอกหน่อยค่ะ
อ๋อได้ได้แล้วจะไปซื้ออะไรอะลูก
หนูว่า เดี๋ยวลองดูก่อนค่ะ
โอเครีบไปรีบมานะลูกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าไปไกลนะลูก
ซื้ออะไรกินดีนะ อุ้ยอยากกินราดหน้าไปซื้อราดหน้ากินดีกว่า ราดหน้าน่ากินจังเลยอ่ะ ขอซื้อราดหน้าหน่อยค่ะ
ครับ
ป้าเคได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะลูก ยี่สิบห้าบาทค่ะลูกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะลูกค่ะ
ขอทานหน่อยครับขอตังค์หน่อยครับ ลุงยังไม่ได้กินข้าวเลย
เฮ้ยลุงน่าสงสารจังเลยค่ะ นี่ค่ะหนูให้
ขอบคุณมากจ้ะหนู คุณทำทานด้วยครับขอตังค์กินข้าวด้วยครับ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
โหลุงน่าสงสารจังเลยพิการด้วยเหรอเนี่ย
ครับ
เอามานั่งขอทานอยู่นี่อ่ะอ่ะอ่ะ
ครับ ขอบคุณจ้า
ช่วยนะจ๊ะลุง
ขอบคุณครับโหให้ตั้งร้อยหนึ่งเลยขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณมากนะครับ
อืม
ทำบุญทำทานด้วยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ
บอกหวยรวยเบอร์ด้วยนะ
ครับคุณลุงให้ตั้งร้อยหนึ่งขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับผม
แม่คะ
เอ้าว่าไงจ้าลูก
หนูหิวแล้วค่ะเราไปหาอะไรกินข้างนอกกันไหมคะ
หิวอีกแล้ว
ค่ะ
ตายแล้วเรียกไหวปะเนี่ยเอาไปไปไปเป๋าตังค์ไปด้วยลูกไป หยิบเร็ว ไป ก็แม่บอกเคทแล้วว่าให้ซื้อมาตั้งแต่เช้าแล้วเคทก็ไม่ซื้ออะลูก
ก็หนูหิวอีกแล้วอะค่ะแม่
โอ้ยกินมากเดี๋ยวก็อ้วนหรอกไปไป
เฮ้ย โหได้เงินเยอะแล้วโหกลับบ้านดีกว่าเว้ย โอ้ย
อะไร
แม่แม่
อะไรลูก
ก็ตอนนั้นน่ะหนูให้เงินขอทานแล้วทำไม เขาไม่ได้พิการแล้วเหรอคะ
เอ้าจริงเหรอลูกงั้นเคทถ่ายวิดีโอเก็บไว้เลยลูก เร็วเร็วเร็ว คนแบบนี้นะ เอาไว้ไม่ได้ ถ่ายไว้เลยลูกเอาไว้เป็นหลักฐานแม่จะจัดการเอง
เรียบร้อยแล้วค่ะแม่
โอเคไป หยุดนะหยุดเลยหยุดเดี๋ยวนี้เลย 18 มงกุฎเนี่ย ปลอมตัวเป็นขอทานอย่างนี้ได้ยังไงฮะ ใช่ไหมเคท
ใช่ค่ะก็ตอนนั้นหนูให้ตังลุงไปแล้วทำไมตอนนี้ลุงไม่พิการแล้วเหรอคะ
ใช่เนี่ยคาหนังคาเขาเลยนะ
อะไรอะไรคุณหาเรากล่าวหาผม
เคทเอาหลักฐานให้เขาดูเลย
นี่ไงคะ
ถ่ายวิดีโอไว้หมดแล้ว มีอะไรจะแก้ตัวไหม ฮะแม่ว่าอย่าพูดมากเลยจับเข้าคุกเลยดีกว่าไปเลย คนแบบนี้นิสัยแย่มากไปไป